สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by Kru Aey ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมจะลุยกับครูเอหรือยัง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ต่อกันที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมค่ะ ซึ่งการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมถ้าเด็กๆยังจำได้เนาะว่า เอ้ย มันต้องมาจากการที่เราไปศึกษาแบบจำลองอะตอมใช่ไหม ซึ่งแบบจำลองอะตอมของคนที่อธิบายเกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมได้ คนแรกคนนั้นก็คือโบใช่ไหม โบเขาบอกว่าภายในอะตอมนั้นเขาก็มีนิวเคลียสนะ ภายในนิวเคลียสก็มีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนตามแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนั่นแหละ แล้วอิเล็กตรอนอยู่ยังไง อิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบๆนี่ โคจรอยู่รอบๆเป็นแบบไหน เป็นระดับพลังงาน ระดับพลังงานค่ะ ถ้าแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษเราจะเริ่มต้นที่ตัว K ค่ะ K L M N O P ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าแทนด้วยระดับพลังงาน ระดับพลังงานที่ถัดออกมาจากนิวเคลียสตัวแรกเราจะเรียกว่าระดับพลังงานที่ 1 ระดับพลังงานที่ 1 ก็คือ n เท่ากับ 1 ค่ะ แล้วตัวนี้ n เท่ากับ 2 ค่ะ n เท่ากับ 3 แล้วก็ n เท่ากับ 4 ค่ะ ทีเนี้ยแต่ละระดับพลังงานนั้นเขาจะมีอิเล็กตรอนบรรจุได้เท่าไหร่ อยู่กี่ตัว อยู่ยังไง อยู่แบบนี้ค่ะ อยู่ตามสูตรค่ะ สูตรนี้คือ 2n ยกกำลัง 2 ซึ่ง 2n ยกกำลัง 2 n คืออะไร n คือระดับพลังงานค่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าระดับพลังงาน n เท่ากับ 1 หรือระดับพลังงานที่ 1 n เท่ากับ 1 เราก็จะแทน n ด้วย 1 ค่ะ ดังนั้นมันจะเป็นอย่างนี้เลย แทน n ด้วย 1 ค่ะ 1 ยกกำลัง 2 ได้ 1 1 2 ได้ 2 แสดงว่าระดับพลังงานที่ 1 หรือระดับพลังงาน K ตัวเนี้ยบรรจุอิเล็กตรอนได้แค่ 2 ตัวค่ะ นี่ 2 อิเล็กตรอนค่ะ แล้วระดับพลังงานที่ 2 ล่ะ n เท่ากับ 2 ล่ะ เราก็แทน 2 ค่ะ แทน n ด้วย 2 นี่ 2 2 เป็น 4 4 2 เป็น 8 สรุปว่าอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 2 หรือระดับพลังงาน L เนี้ยบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุด 8 ตัว แล้วก็ 18 ตัว แล้วก็ 32 ตัวตามลำดับ เฮ้ย 18 กับ 32 มายังไง ก็ระดับพลังงานที่ 3 กับระดับพลังงานที่ 4 เราก็จะแทนค่าเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะได้ 18 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะได้เท่ากับ 32 ดังนั้นเด็กๆต้องจำตัวเลขนี้ให้ได้ค่ะว่าระดับพลังงานที่ 1 นะ เขาจะมีอิเล็กตรอนบรรจุได้แค่ 2 ตัวนะ 8 ตัวนะ 18 ตัวนะ แล้วก็ 32 ตัวนะ ตามลำดับ ถามว่ามันเกินนี้ได้ปะในแต่ละระดับพลังงานไม่ได้นะคะ เช่นระดับพลังงานที่ 1 เนี่ยก็ห้ามเกิน 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่2ล่ะคะก็ห้ามเกิน 8 อิเล็กตรอน เด็กๆจำตัวเลข 4 ตัวนี้ให้ดี เดี๋ยวเราจะใช้ในการจัดเรียงอิเล็กตรอน ซึ่งระดับพลังงานตรงนี้เราจะเรียกระดับพลังงานตรงนี้ว่าระดับพลังงานหลักค่ะ นี่เส้นที่ 1 ที่ถัดออกไปคือระดับพลังงานหลักที่ 1 ระดับพลังงานหลักที่ 2 หลักที่ 3 แล้วก็ระดับพลังงานหลักที่ 4 หรือ n เท่ากับ 1 เท่ากับ 2 เท่ากับ 3 เท่ากับ 4 ตามลำดับนะทำไมครูเอต้องเน้นด้วยว่าเป็นระดับพลังงานหลัก เพราะว่าในแต่ละระดับพลังงานเนี่ย เขาจะมีทั้งระดับพลังงานหลักแล้วก็ซอยย่อยเข้าไปอีก เขาจะมีระดับพลังงานย่อยเข้าไปอีกค่ะ ระดับพลังงานย่อยอยู่ยังไงคะครูเอ นี่มาอธิบายอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของอะตอม นี่อะตอมเป็นวงเหมือนเดิมในนิวเคลียส นี่นิวเคลียส ระดับพลังงาน N เท่ากับ 1 อันนี้คือระดับพลังงานหลักนะลูก หลักนะคะ อันนี้คือหลักนะคะ นี่ แล้วระดับพลังงานหลักเขาก็จะมีระดับพลังงานย่อยอยู่ในนั้นด้วย เช่นในระดับพลังงานหลักที่ 1 ค่ะ หลักที่ 1 นะคะ เขาจะมีพลังงานย่อยหรือระดับพลังงานย่อยคือ S เห็นไหมระดับพลังงานย่อย S แล้วระดับพลังงานที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 2 สีเขียวที่ถัดออกมาค่ะ เขาก็จะมีระดับพลังงานย่อย แต่มี 2 ตัวนะ เมื่อกี้มีแค่ตัวเดียว มี S ตัวเดียวใช่ไหมระดับพลังงานที่ 1 ระดับพลังงานที่ 2 จะมี 2 ตัวคือ S กับ P โลกระดับพลังงานที่ 3 นะคะ มี 3 ตัวค่ะ S P แล้วก็ D ค่ะ เห็นไหมสีม่วงๆนะ ม่วงๆอ่อนๆนะคะ และต่อไปม่วงเข้ม ระดับพลังงานที่ 4 คือเส้นที่ 4 ที่ถัดออกมา อันนี้คือระดับพลังงานหลัก แล้วมีระดับพลังงานย่อยอยู่กี่ตัว 4 ตัวค่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4 นั่นคือ S P D F ค่ะ สรุปไว้ตรงนี้ว่าระดับพลังงานหลักที่ 1 หรือ N เท่ากับ 1 มีระดับพลังงานย่อยตัวเดียวคือ S ค่ะ แล้วถ้าระดับพลังงานหลักที่ 2ล่ะมี S กับ P ค่ะ ระดับพลังงานหลักที่ 3ล่ะมี S P D ค่ะ แล้วระดับพลังงานที่ 4 ค่ะ มีครบ 4 เลยค่ะ S P D แล้วก็ F เวลาจำระดับพลังงานหลักที่เท่าไหร่มันก็จะมีระดับพลังงานย่อยเท่านั้น เด็กๆจำแบบนี้เลยก็ได้ โอเค ทีเนี้ย จากตรงนี้ค่ะ เด็กๆจำเส้นสเปกตรัมของโบได้ปะเส้นสเปกตรัมของโบเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกระดับพลังงาน นั่นคือเวลาที่ธาตุอ่ะเขาคายพลังงานออกมา จากที่เขาอยู่ในสภาวะพื้นแล้วเขาขึ้นไปสู่สภาวะกระตุ้นอ่ะเขาจะคายพลังงานออกมา พลังงานที่คายออกมาจะอยู่ในรูปของระดับพลังงาน ซึ่งระดับพลังงานที่คายออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นเด็กๆจะเห็นเป็นแถบของเส้นสเปกตรัมเส้นสเปกตรัมมันจะเป็นแถบเป็นแถบเป็นแถบแต่ละแถบ ซึ่งระดับพลังงานที่คายออกมาไม่ใช่ระดับพลังงานหลักอย่างเดียวนะ มันจะเป็นระดับพลังงานย่อยด้วย ระดับพลังงานหลักเราจะเรียกมันว่า shell หรือแทนด้วย N แล้วระดับพลังงานย่อยเราจะเรียกมันว่า subshell subshell ก็มีทั้งหมด 4 ตัวที่เรียนไปเมื่อกี้คือ S P D F โอเค
จัดเรียงอิเล็กตรอนก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครูเอจะพาเด็กๆไปรู้ก่อนว่าในการจัดเรียงอิเล็กตรอนให้เข้าระดับพลังงาน หรือให้เข้าระดับพลังงาน ทั้งระดับพลังงานหลักแล้วก็พลังงานย่อย เวลาจัดเรียงเขาจะจัดเรียงตามหลักการของ Aufbau โดยเวลาจัดเรียงเราจะจัดเรียงออร์บิทัลที่มีระดับพลังงานต่ำที่สุดก่อน แล้วค่อยไประดับพลังงานสูงหรือตำแหน่งที่ว่างก่อนเนาะเพื่อที่จะทำให้อิเล็กตรอนนั้นมีความเสถียรมากที่สุดนั่นเอง ทีนี้เวลาเด็กๆจัดเรียงค่ะ เด็กๆจะได้อิเล็กตรอนซึ่งอยู่วงนอกสุดหรือตัวนอกสุดที่อยู่นอกสุดของอะตอม ตัวนอกสุดที่อยู่นอกสุดของอะตอมเราจะเรียกเขาว่า valence electron หรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดค่ะ อิเล็กตรอนวงนอกสุดบอกอะไรเรา บอกหมู่ค่ะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่แสดงว่าหมู่เท่านั้นเด็กๆจำไว้นะ ทีนี้ค่ะในการจัดเรียงอิเล็กตรอนเด็กๆก็จะได้ระดับพลังงานออกมาหนูจัดระดับพลังงานได้ทั้งหมดกี่ระดับพลังงานแสดงว่ามันอยู่คาบนั้นมันอยู่คาบนั้นหรือระดับพลังงานนั้นโอเคนะทีนี้ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนครูเอจะพาจัดเรียงแบบระดับพลังงานหลักก่อนหรือแบบหลักก่อนแบบหลักเราจะใช้หลักการคือ n เท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ3อะไรของเรานั่นแหละ n เท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ3แล้วก็เท่ากับ4ซึ่งเราหามาแล้วอิเล็กตรอนที่บรรจุได้จะบรรจุตามสูตรนี้นี่แบบนี้ ซึ่งเราได้ตัวเลขออกมา4ตัวคือ2 8 18แล้วก็32ซึ่ง2 8 18 32เนี่ยครูเอจะเอาเขามาเขียนเป็นขั้นบันไดนี่หลักการของเราให้จำขั้นบันไดครูเอดีๆนะจำขั้นบันไดครูเอดีๆนะนั่นคือขั้นบันไดเนี้ยเวลาเด็กๆขึ้นไปเด็กๆจะก้าวได้แค่2ก้าวนะจ๊ะเด็กๆจะก้าวได้แค่2ก้าวหรือจะใส่อิเล็กตรอนได้แค่2อิเล็กตรอนนะคะใส่1ตัวได้ปะได้ค่ะหรือ1 9 1 9ได้ปะได้ค่ะถ้าเทียบเป็นก้าวของการก้าวข้ามของการก้าวขึ้นบันไดหรือเทียบกับอิเล็กตรอน1ก้าวก็ได้1อิเล็กตรอนก็ได้แตก3ได้ปะไม่ได้ค่ะเกินไม่ได้เด็ดขาดนะเกินไม่ได้เด็ดขาดแล้วขั้นต่อไปนะคะขึ้นไปค่ะ8 8ดังนั้นแสดงว่า9เนี้ยหรือขั้นเนี้ยบรรจุอิเล็กตรอนได้แค่8ตัวค่ะเกินได้ปะ10ได้ปะไม่ได้9ได้ปะไม่ได้7ได้ปะ7ได้5ได้ห้ามเกินโอเคทีนี้ต่อไปค่ะระดับพลังงานที่3เหมือนกันอันนี้ก็ได้18ค่ะเกิน18ได้ปะไม่ได้แล้วน้อยกว่า18ได้ปะเป็น11ได้ปะไม่ได้ค่ะถ้าหนูน้อยกว่า18เมื่อไหร่นะคะให้หนูอยู่ที่1ถึง8ค่ะห้ามเกิน8ไปโดยเด็ดขาดโอเคนะคะหรือเป็น18ไปเลยต่อไประดับพลังงานต่อไประดับพลังงานที่4ค่ะ32ก็คือบรรจุสูงสุดได้32เกินได้ปะไม่ได้แต่ถ้าน้อยกว่าล่ะคะน้อยกว่าได้ค่ะน้อยกว่าแบบไหนก็1ถึง8เหมือนกันค่ะ1ถึง8เหมือนกันหรือจะเป็น18ได้ปะได้ค่ะหรือจะเป็น32ได้ปะได้ค่ะโอเคทีนี้ ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะเวลาจัดเรียงตัวเลขตัวสุดท้ายที่จัดเรียงนะห้ามเกิน8หรือมีตั้งแต่1ถึง8เท่านั้นมีตั้งแต่1ถึง8เท่านั้นห้ามเกิน8ค่ะเพราะว่าเวลาจัดเรียงอิเล็กตรอนมันจะคาบเกี่ยวหรือว่ามันจะเชื่อมโยงกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนในตารางธาตุตารางธาตุเด็กๆรู้แล้วมันมีแค่8หมู่ คือธาตุหมู่หลักนะเนาะธาตุหมู่หลักมันมีแค่8หมู่ดังนั้นในการจัดเรียงเนี่ยห้ามเกิน8เลยนะทีนี้ไปดูค่ะในการจัดเรียงเช่น K19 K19 แสดงว่าโปรตอนของเขามี 19 แล้วเขาเป็นกลางทางไฟฟ้าแสดงว่าอิเล็กตรอนก็ต้องเท่ากันคือ 19 ดังนั้นหนูก็จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เลย อิเล็กตรอนเป็น 19 หนูก็จัดทั้งหมด 19 อิเล็กตรอนหรือ 19 9 ต้องการขึ้นบันได 19 9 ไป 19 ไปที่อันแรกค่ะ 29 29 ใส่ 2 ไว้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ 89 อ้าว 89 ใส่ไว้ค่ะ แล้วต่อไปค่ะ ต่อไป 18 ถึง 18 ไหมถ้าถึง 18เกินนะเกินเพราะว่าเราต้องการแค่ 19 ตอนนี้เราได้ไป 10 แล้วอ่ะมัน 10 แล้วอ่ะดังนั้นถ้ามันเกินครูเอบอกว่าถ้าไม่ถึง 18 เป็น1ถึง8ได้ปะได้อ่ะดังนั้นซ้ำสูงสุดเลยคือ 8 นี่ใส่ 8 ใส่ 8 ไว้ตรงนี้นี่ 89 แค่ตรงนี้ค่ะ 89 ถามว่า 89 ไปอีก 19 ได้ไหมถอยลง 19 ได้ไหมได้อ่ะนะหรือหนูจะคิดแบบนี้ก็ได้หนู9มานี่29 29 แล้วนะ9มานี่อีก 89 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8นี่89ค่ะนี่29แล้วนะแล้วก็89แล้วนะแล้วย้อนกลับมา1 2 3 4 5 6 7 8นี่8เห็นไหมแล้วก็ย้อนลงมานี่อีก19เห็นไหม2 8 8 1รวมกันเป็น19พอดีเลยทีนี้มันบอกอะไรเราคะมันบอกว่าตัวเลขตัวสุดท้ายเนี่ยเขาจะเรียกเขาว่า valence electron valence electron บอกหมู่นี่ไงลงท้ายด้วยเลขอะไรอยู่หมู่นั้นแสดงว่าลงท้ายด้วยเลข1อยู่หมู่1ค่ะและต่อไปค่ะ จัดเรียงอิเล็กตรอนได้กี่ตัวได้4ตัวทั้งหมดจัดได้4ตัวแสดงว่าอยู่ระดับพลังงานที่4หรือคาบที่4นั่นเองอ่ะต่อไป33ค่ะอ่ะขึ้นไป33ไป2ค่ะขึ้นไปค่ะอีก8ค่ะเป็น10แล้วนะขึ้นไปอีก18เป็น28ค่ะแล้วต่อไปค่ะ32อุ้ยเกินหนูก็รวมสิ28ลบออกกับ33เหลืออยู่5ค่ะเหลืออยู่5ตรงเนี้ย95ได้ไหมได้ก็ครูเอบอกแล้วไง1ถึง8ค่ะดังนั้น959ก็ไม่เป็นไรรวมแล้วทั้งหมดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ33พอดีเลยดังนั้นลงท้ายด้วยเลข5อยู่หมู่5แล้วจัดตัวเลขได้ทั้งหมด4ตัวแสดงว่าระดับพลังงานที่4หรือคาบที่4นั่นเองโอเค อันนี้เขาจะเป็นการจัดเรียงของธาตุหมู่หลักค่ะหมู่หลักหรือเราจะเรียกเขาว่าธาตุ representative ค่ะธาตุ representative ที่โรงเรียนเราอ่ะจะให้ท่องทั้งหมด8คาบนั่นคือธาตุหมู่ 1A จนถึงหมู่ 8A เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบหลักมันจะจัดลงตัวเด๊ะๆแบบนี้เลยเด็กๆจะสามารถบอกหมู่บอกคาบของธาตุได้เลยแต่เมื่อไหร่ถ้าเขาเป็นธาตุ transition ล่ะทีเนี้ย ถ้าเขาเป็นธาตุ transition มันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะมันจะไม่ใช่แบบนี้ในการจัดเรียงธาตุแบบธาตุ transition นะให้เด็กๆจัดแบบย่อยนี่เราต้องจัดแบบย่อยซะก่อนค่ะโดยวิธีการจัดแบบย่อยมันต้องเขียนแผนผังให้ได้แล้วก็ดูแนวการ ดูลำดับการ จัดเรียงอิเล็กตรอนถ้าใครท่องลำดับการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ก็โอเคนะแต่ถ้าใครท่องไม่ได้ก็เหมือนเดิมค่ะครูเอก็จะแนะนำให้เด็กๆเขียนแผนผังออกมาอ่ะทีนี้ไปดูธาตุ transition เวลาจัดเรียงเขาจะลงท้ายด้วยเลข1กับเลข2เท่านั้น เลข 1 กับเลข 2 แล้วเขาจะไม่เป็นไปตามหลักการของขั้นบันไดเฮ้ยไปดูสิเช่น 28 2 8 16 2 เอา 16 มาจากไหนครูเอไม่ได้นะครูเอบอกแล้วถ้าเป็น 18 เนี่ยห้ามเกิน 8 ไง1ถึง8อันนี้มัน 16 อุ้ยไม่ใช่แล้วครูเออันนี้ถ้าเป็นธาตุ transition เขาจะเป็นแบบนี้โอเคนะเดี๋ยว
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนอยากได้เรื่องอะไรสามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวครูเอพยายามทำให้อย่างเร็วที่สุดนะคะสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ